Food the Fast เมนูดีนาทีเดียวกับเมนูเฝอลาววากิว อร่อยชิวๆเหมือนนั่งกินที่ลาว เริ่มจากย่างหอมหัวใหญ่ ตามด้วยขิง เราจะย่างผักให้ขึ้นสีนะครับ ใส่สมุนไพรพริกไทยดำ อบเชย คั่วสมุนไพรและผักให้มีกลิ่นหอม และเดี๋ยวนำไปใส่ในน้ำซุปกันนะครับ ใส่รากผักชี ปรุงรสด้วยเกลือ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลกรวด เพิ่มรสชาติด้วย แม็คคอร์มิค black peppercorn พริกไทยดำที่มีรสชาติเผ็ดร้อน กลิ่นหอมฉุน แบบขวดฝาบด ปรับได้ สาม ระดับ ทั้งบดละเอียด ปานกลาง หรือบดหยาบ เรียบร้อยแล้วครับ น้ำซุปเฝอลาวของเรา มาจัดเสิร์ฟเฝอลาวกัน ใช้เส้นเฝอลาวที่ลวกแล้ว on top ด้วยเนื้อวากิว ใส่หัวหอมที่เราซอยไว้ เพิ่มความหอมด้วยแม็คคอร์มิค dill ผักชีลาว พร้อมเสิร์ฟ และนี่คือเฝอลาววากิว เส้นเฝอเหนียวนุ่มกับน้ำซุปกระดูกวัว หอมกลิ่นเครื่องเทศและสมุนไพร รับรองว่านัวอีหลีเด้อ